ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ผมได้นำเอา ตัวเลขนะ หลักหน่วย10บนล่างนะครับ10หน่วยบนล่างนะครับอย่างน้อยมา1ตัวนะครับก็ ซื้อเลขก็เนาะซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งก็อย่าให้ขาดนะครับภายใน3ตัวนะครับอย่างน้อยก็มา1ตัวนะครับ ส่วนมากนะครับ ของเราก็โดยมากจะเข้าที่หลักหน่วยมากกว่านะครับก็ลองเอาไป พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับสถิติก็เดินดีนะครับเข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ลองเอาไป คิดแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับเผื่อชอบเนาะ จะนำมา ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมคำเตือนนะครับสูตรของเราก็สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอให้ท่านสมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็วิธีทำวิธีคำนวณของเราก็ไม่ยากนะครับ หน่วยบนหน่วยล่างบวกกันนะครับได้เท่าไหร่นะครับก็ นะ9นะครับบวก5นะครับก็ได้4นะครับ4บวก6คงที่นะครับบวก6คงที่ทุกครั้งนะครับเราก็ได้มาที่0 1 2นะครับเลขที่ออกมาคือ7 6 1ล่าง5 7นะครับเราเข้าที่เลข1นะครับก็ ยังเดินนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ7 6 1ล่าง5 7นะครับเราก็5บวก7นะครับ5บวก7ได้2 2บวก6คงที่นะครับก็ได้8 9 0นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือ258ล่าง82นะครับ ครับก็มาดูไปเลยนะครับก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับตัวเลขของเราก็ เดินมาก็หลายงวดนะครับก็มีเข้า มาตลอดนะครับ สูตรของเราก็ คัดเอาตัวเน้นๆออกมานะครับก็หวังว่า ท่านสมาชิกก็คงจะชอบด้วยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขก็ มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะ ครับก็มาดูต่อนะครับหลังจาก618นะครับ618มาก็เลขที่ออกมาคือ19นะครับก็ยังเข้านะครับถ้าต่อมาแล้วได้901นะครับเลขที่ออกมาคือ ใน9กับ0นะครับเข้า9กับ0นะครับถ้าต่อมานะครับ5 6 7นะครับ เข้าที่6นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ 2 3 4นะครับเข้าที่เลข2นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ890นะครับก็ออกมาที่0กับ9นะครับตัวเลขของเรา9กับ0นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ789ก็ ตัวเลขที่ออกมาคือ417นะครับเราเข้าที่เลข7นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราได้345นะครับเลขที่ออกมาคือ405ล่าง53นะครับเราเข้าที่5กับ3นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราได้456นะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ9 4 9 5 9 4นะครับ14นะครับเราเข้าที่เลข4นะครับก็ อย่างงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเราก็ได้1 2 3นะครับ1 2 3นะครับ เข้าที่เลข2กับเลข3นะครับผมก็ ลืม นะลืมเลข3นะครับ แล้วก็ยังเดินดีนะครับเข้ามาที่583นะครับก็ยังเดินนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่1กันยายนนี้นะครับก็เราก็ได้2กับ3นะครับ เหมือนเดิมนะครับเราบวกกันนะครับใช้2บวก4นะครับ2บวก4ได้6 6บวก6คงที่นะครับก็ได้2นะครับแล้วก็3 4นะครับ อย่างน้อยมา1ตัวนะครับ สถิติชอบมานะครับสถิติจะเดินมาที่ อันนี้ก็ได้10หน่วยนะครับก็เข้ามาที่หน่วยนะครับอันนี้ก็เลขหน่วยนะครับหลักหน่วยอันนี้หลัก10นะครับ อันนี้เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับอันนี้ก็10หน่วยนะครับ อันนี้ก็มาที่เลขหน่วยนะครับอันนี้มาหลักหน่วยนะครับ วันนี้น่าจะมาหลักหน่วยนะครับขอลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ2 3 4นะครับเผื่อชอบเนาะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับซื้อลอตเตอรี่สักใบก็ไม่น่าขาดนะครับ2 3 4อย่างน้อยมา1ตัวนะครับ ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ